กวางมูสตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นกลางถนนพยายามขัดขวางรถที่กำลังแล่นผ่าน มันไม่ได้โจมตีรถแต่กลับพยักหน้าไปมาราวกับต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง คนขับรถเห็นดังนั้นก็ไม่กล้าลงจากรถต่างเร่งเครื่องหนีไป กวางมูสเห็นว่าไม่มีใครเข้าใจมันจึงส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ชายหนุ่มที่กำลังบันทึกวิดีโอสังเกตเห็นความผิดปกติจึงตัดสินใจตามกวางมูสไปดู ไม่นานเขาก็พบกวางมูสตัวน้อยติดอยู่ในโคลนไม่ไกล ร่างกายของมันเกือบถูกโคลนกลืนหายไปเหลือเพียงหัวโผล่ออกมาดูน่าสงสารมาก พ่อกวางมูสไม่สามารถช่วยลูกได้จึงเสี่ยงชีวิตออกมาขอความช่วยเหลือ ชายหนุ่มรู้สึกประทับใจมากจึงรีบลงมือช่วยเหลือทันที เนื่องจากไม่มีอุปกรณ์ที่เหมาะสมเขาจึงใช้สายลากรถพยายามดึงกวางมูสตัวน้อยออกมา กวางมูสตัวน้อยดูเหมือนจะเข้าใจว่าชายหนุ่มมาช่วยมัน จึงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่โคลนที่หนาและเหนียวเกินไปทำให้แม้พยายามเต็มที่ก็ไม่สามารถดึงกวางมูสน้อยออกมาได้ ในที่สุดชายหนุ่มจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในโคลนเพื่อลดแรงต้าน หลังจากพยายามมานานกว่าครึ่งชั่วโมงกวางมูสตัวน้อยก็ได้รับการช่วยเหลือสำเร็จ มันวิ่งไปหาพ่อของมันภาพการรวมตัวของพ่อลูกทำให้รู้สึกซาบซึ้ง ทุกสิ่งมีจิตวิญญาณความกล้าหาญของพ่อกวางมูสและความเมตตาของชายหนุ่มทำให้เราประทับใจ